คืนเพิ่นแน่นะครับ เขามาตรวจสอบ เอาเจออีหลีนะครับ เป็นโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็เดี๋ยวมื้อนี้เอาไปคืนเพิ่นนะครับ ของเพิ่น เพิ่นก็สิอยากได้นะครับ นะ ต้องฟ้าวเอาไปคืนเพิ่นเนาะ
พี่น้อง การจราจรเกิดชะลอโตนะครับ รถติดหนักแล้วนะครับ ขอให้พี่น้องที่เดินทางกลับภูมิลำเนานะครับ เดินทาง
ที่พักของลูกค้าที่ลืมโทรศัพท์เอาไว้แล้วนะครับ พี่น้อง แต่ว่าติดต่อเพิ่นบ่ได้นะครับ เพราะว่าโทรศัพท์ของลูกค้ามันแค่ล้อแวบๆ เพิ่นว่าเพิ่นแต่งเบิดหลาย น่าจะเป็นคันนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮาลงไปถามเพิ่นเบิ่งครับ
ย่างหารอบรถเลยพี่น้อง <laughs> นะครับ ย่างหารอบรถ หาเบอร์โทรบ่พ้อ ติดต่อเพิ่นบ่ได้นะครับ จักสิเฮ็ดแนวใดดีครับ นะครับ เดี๋ยวจะไปถามเจ้าของดูแลหอนะครับ ว่าเพิ่นอยู่ไสครับ เดี๋ยวไปติดต่อประชาสัมพันธ์เบิ่งนะครับ ว่าเพิ่นรู้จักที่พักบ่ครับ อ้าว มีคนอยู่นะครับพี่น้อง เปล่า สวัสดีครับ ตู้ห้องเย็นให้หน่อยได้ไหมครับ พอดีเอาโทรศัพท์มาคืนเขา พอดี <laughs> โทรติดต่อเขาไม่ได้ เพราะโทรศัพท์เขาอยู่กับผม ครับผม ถ่าแป๊บนึงพี่น้อง ครับ อันนี้แม่บ้านรู้แล้วนะครับ ว่าอยู่ห้องใดนะครับผม นี่แม่บ้านเพิ่นเดี๋ยวขึ้นไปตามให้ เมื่อกี้ไปเบิ่งทะเบียนรถมาครับ เดี๋ยวเพิ่นจะไปตามให้ รอแป๊บนึง
ก็ระหว่างรอแม่บ้านขึ้นไปเอิ้นเจ้าของห้องนะครับ ก็ปรากฏว่าบ่แม่นห้องที่ตามหานะครับ ก็รออยู่ครับตอนนี้นะครับ แต่ว่ามาถืกหม่องแล้วล่ะครับ มาถืกตึกเพิ่นแล้วล่ะครับผม ก็ตอนนี้กำลังหาอยู่ว่าเพิ่นอยู่ห้องใดนะครับ บ่มีผู้ใดจำได้เลยครับผม ตอนนี้
นี่ ตอนนี้ครับแม่บ้านกำลัง แล้วก็คนดูแลออฟฟิศกำลังตรวจสอบให้อยู่นะครับ ว่าเพิ่นอยู่ห้องใดนะครับ
สรุปว่าบ่เจอโตนะครับพี่น้องนะครับ บ่เจอโตเจ้าของโทรศัพท์นะครับ แต่บ่าวเจษก็ได้เอาโทรศัพท์กลับมานะครับ บ่ได้ฝากผู้ใดไว้ เพราะว่าตามระเบียบแล้ว บ่าวเจษจะต้องส่งของของผู้โดยสารที่ลืมไว้บนรถเนี่ย ส่งถึงมือเท่านั้นนะครับผม ก็บ่สามารถฝากผู้ใดได้นะครับ เพราะว่าเกรงว่าอาจจะอุบัติเหตุนะครับ บางทีของอาจจะบ่ถึงมือลูกค้านะครับ ที่ลืมไว้นะครับ บ่ถึงมือเจ้าของของเขานะครับ อยู่กับบ่าวเจษรับรองครับ บ่มีหายนะครับ อยู่ในสภาพปกตินะครับ ได้คืนแน่นอนนะครับ ขอแค่เจอโต แต่รอบนี้บ่เจอเจ้าของนะครับ สอบถามในความว่าเจ้าของโทรศัพท์เครื่องนี้บ่ได้อยู่แถวนี้นะครับ ก็เลยให้เบอร์ติดต่อเพิ่นเอาไว้นะครับ เพื่อมีคนพบเจอเพิ่นนะครับ ก็ให้เพิ่นติดต่อหาบ่าวเจษนะครับ เพิ่นจะได้เอาของไปคืนให้เพิ่นนะครับ